ขอเสียงลีลาวดีหน่อยครับ แล้วมีเยอะแล้วสถานะพี่น้อง
ที่เก็ต
ยังจะ เป็นไร
ปวดหัวว่ะ
เป็นไรอ่ะ
ปวดหัว พักก่อนพักก่อน
ดูอะไรที่ไปเอารถกุญแจรถ
โอเคโอเค
มันเป็นไงอ่ะ
มาดูดิมาดูเนี่ยมาดูมาดู
ไปดิป่ะ ไปป่ะ เข้าปั๊ม
มาเก็ตว่าจังได้
ก็บอกให้เขามาบอกคนดูก่อนว่าให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
โอ้พี่ก็จะดูเกตตี้
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องเปอร์
สวัสดีครับ เกต
Channel อีกแล้วนะครับเรากลับมาแล้วหลังจากห่างหายไปหลายวันเลยนะครับ ทุกคนแล้ววันนี้นะครับเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับเราเลยต้องซ้อมกันทุกวันซ้อมหนักทุกวันนะครับก็เลย
เออเรียกว่าติดซ้อมนะ
ไม่ค่อยได้พักเลยนะครับช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปเบื้องหลังการซ้อมให้ดูนะครับแบบว่าฟังเสียงใสๆของมาเก็ตนะไหนลองร้องฮึที นี่แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วทุกคนไปชมคลิปบรรยากาศเบื้องหลังแต่ว่าให้ดูมากไม่ได้นะครับแบบการซ้อมนิดหน่อยของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เออ ไป
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาซ้อมเพลงกันนะครับทุกคนเป็นเพลงของมาเก็ตนะครับชื่อแท็กซี่มันต้องนวดนะ <laughs> เอาเพลงอะไรเก็ต เราจะมาร้องคู่กันไง นี่นะเสียงเก็ต <coughs> ลองเพิ่มไหม เราจะมาร้องลีลาวดีก็เลยวัตตะไหมหาดนตรีก่อนดนตรีหายากมาก
ดนตรีหายากเยอะ
ไม่ดนตรีไม่ได้หายากหาเขาก็เสียงเหมือนเกตยา สวัสดีครับ เอานี่มันทักใครอีกว่าได้อู้
สวัสดีครับนี่โหหล่อ เดี๋ยวดิ
สวัสดีครับ ขอเสียงลีลาวดีหน่อยครับ เก๋ต้องพูดว่าขอเสียงทีมเนวตาเลยครับ
ขอเสียงทีมเลวตาหนะครับ
ชื่ออะไรนะ
เลวตา
เออถูกต้อง
เลวตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงเหลียวเว้ยว่ามาหมอแล้วไปเลย
ว่าไม่เดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้ครับสาวชื่อลีลาวดี
ยัง แนวบอกมีผู้บ่าวลีลาวดีไม่ใช่
มันไม่ใช่
กัน คันเว้า
ยืนยันได้บ่น้อนะ
ทุกคนทุกคนคิดว่าเราจะรอดกันไหมครับ เพลงนี้ก็ไม่รอดแล้วว่าเอาใหม่นะ เมื่อกี้เขาเรียกว่าซ้อมเสียงไม่ใช่
เพลงอะไรนะ
ลีลาวดีไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงลีลาวดีหน่อยครับ
ขอเสียงเรียกว่าฐานนะครับผม
นี่พูดแล้ว
ไอ้
ไม่อยากทักเลยแบบ
เราเราเราเต้นเราเต้นเยอะไหมไหม
เอียงนะบ่ชัดเว้าไหม เลวันหักไป เว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้ฮักสาวชื่อลีลาวดี
ยังเต้าสาเลวตาเยา เป็นชนบรรเทาเฮาคนคือกัน
ฉันเว้าจึงสั่นจะให้ยืนยันได้บ่น้อนะ
ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
เฮ้ยก็อายคนเนาะใครสิกล้าปานนั้น
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายฮักไม่ถูกว่ะ
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเลวตาอย่าเว้า แบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องใหม่ทุกคนทุกคนนะครับ ทุกคนขอ
ใครร้อง
สาย ไม่ต้องเกินเนาะ ละสายลมวอยยืนคอยอา ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออาอยู่ริมเขื่อน สาย ถ้าลองไม่ได้ใช่ไหมเราแกล้งแบบว่า อู้ยูฮูอย่างเงี้ย ว้าว อย่างเงี้ย เชื่อ ทุกคนครับบรรยากาศการซ้อมก็ไม่มีอะไรเลยก็ยืนร้องเพลงเข้าไป เขื่อนลำเปาวว่าวเคยให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่อีเงาไอเห็น ลองลอยแล้ว
หัวใจของฉัน
แล้ว หนุ่มเมืองน้ำดำหนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำสวงแน่ไอ้มันเทแค่ ตอนนี้เราก็พักอยู่นะครับทุกคนเพราะว่ามาเกตไม่ไหวแล้วนะครับปวดหัวนะครับ เดี๋ยวพักสักสิบนาทีค่อยซ้อมใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในตอนซ้อมอีกรอบหนึ่งนะปิดกล้องเลยแหละ
กล้อง
ไปนอนไหมเอาไว้มานอน
เออเดี๋ยว ไม่ไหว เฮ้ย
หืม
ปวดหัว
กินยาดิ อีกรอบนึงเดี๋ยวค่อยซ้อมอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยพัก อีกสักสองสามเพลง เนาะ
อืมโอเค
บิมมาไทยอีกรอบนึงเลยจะซ้อมแล้ว มาเอาเพลงอะไร ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เราไปปะ
เป็น แต่ไม่พอ
ไอไอพอไม่พอก็ไม่พอทุกเพลงอยู่แล้วไง สวัสดีครับ ซ้อมแป๊บเดียวนะวันนี้ เอ็นซึ่งตะเวนยามเช้า ซ้อมแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บเดียวคลิปนี้น่าจะได้ไม่นานนะครับ ลองดิ ไม่ว่าจะเดิน ไปทางไหนก็เจอ จะมองทางซ้าย ทางขวา แล้วมีเยอะแล้วสถานะพี่น้อง
พี่
อยากจะ
พี่ปิดปิดก่อนปิดก่อนพี่
เป็นไร
ปวดหัวว่ะ
เป็นไรอ่ะ
ปวดหัว
ไหวปะ
ไม่ไหว
โรงพยาบาลไหม
พักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อน
ดูแล้วที่ทำดูใช่ปะ มันเป็นไงอ่ะ
มาดูดิมาดูเนี่ยมาดูมาดู
การ
ไปดิปะ ไปปะ โรงพยาบาล
เดี๋ยวพี่หน้ามืดอ่ะ
ช่วยกันมาช่วยมาจับดิใช่อะไรกันน่ะ ไปไปเนี่ย ข้าวปลาไม่กิน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เกจะมาแกล้งพี่เปอร์นะครับผม อ่าช่วงนี้เกก็ไม่สบายมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ แล้วก็ติดกับช่วงเกตซ้อมคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ผมก็ จะมาแกล้งพี่เปอร์นะครับ แกล้งให้พี่เปอร์ตกใจอ่ะรู้ว่าตกใจไง ซ้อมๆอยู่ร้องซ้อมร้องเพลงอยู่อะไรประมาณเนี้ยใช่ปะ ก็จะแบบเหมือนจะเป็นลมลงไปแล้วนอนลงไปฟุบอย่างเงี้ยเลยทำให้พี่เปอร์ตกใจอ่ะ กระวนกระวายนะครับผมเออแล้วก่อนจะไปนะครับเกตมีเว็บเกมมาแนะนำนะครับที่นี่เลยสโบเบ็ดสองสี่แปดนะครับผมถ้าใครอยากเล่นแอดสโบสองสี่แปดนะครับผม ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลย ไปไหนกันเนี่ย
อ๋อ
ไปไหนกันนะ
แกล้งเหรอ
ฮะไม่พี่จะไปไหน
ผมผมไม่รู้เนี่ย
ไปตาย
ผมไม่รู้เนี่ย
ไปไหน
ไปโรงพยาบาลไง
ปล่อยตายไว้เราปล่อยให้ตาย
อะไรก็บอกว่าหน้ามืดต้องการแสงสว่างโอ้
วันเราจะปล่อยให้ตาย
<laughs>
อะไรหรอ อะไรครับนี่ก็คือเป็น
เลียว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 
ไอ้โอ้โหแบบโคตรเลียวครับผมนี่ก็คือแบบแกล้งสำเร็จนะครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เดินถีบ เดินถีบ จบไปแล้วนะครับผมกับช่องเปิดเกสแนลนะครับผมถ้าใครอยากให้แบบแจ้งอะไรใครอีกก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนี่คือนี่คือสำเร็จนะพี่
สำเร็จสำเร็จสำเร็จน่าเสียอยู่น่าเสียอยู่
สำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
ครับผม
มาเก็ตว่าจึงได้ก็บอกให้เขามาบอกคนดูก่อนว่าให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
โอ้พี่ก็จะดูเกตตี้